สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมปี 66 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่พายุเข้าฝนติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับ ผักก็จะเริ่มยืดนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอกครับ มันยืดจริงๆเลยแหละ คลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูครับว่า ผัก 1 กิโลเนี่ย มันต้องเก็บกี่ต้น พอดีวันนี้ผมเก็บไปหลายอย่างแล้วพอดีมันเหลือ Green Oak ที่ยังไม่เก็บ เพราะ Green Oak น้ำหนักไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำหนักมันเบา มันไม่เหมือนพวกฟินเลหรือพวก Green Cos พวกอะไรที่มันน้ำหนักเยอะ โคเราก็น้ำหนักเยอะครับ แต่ว่าผมมองว่าพวก Green Oak Red Oak เนี่ยน้ำหนักต่อต้นนี่จะเบา ต้นก็เริ่มยืดแล้ว อายุ 44 วันครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะครับ นี่เอาตาชั่งมาเลย ตัวที่รองหนัก 3 ขีด คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ พาเพื่อนมาดูว่า ผัก 1 กิโลเนี่ย มันต้องใช้กี่ต้น เนื่องด้วยจากช่วงนี้เนี่ยฤดูฝนนะครับ จริงๆ เพื่อควรจะใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนเนี่ย แต่ผมยังไม่ใส่ ไม่ใช่ว่าผมเก๋าแล้วไม่ใส่หรอกนะครับ คือใส่ยังไม่ได้บ้านผมลมแรง ถ้าใส่ยังไงก็โดนลมฉีกกระเจิงแน่นอน ปี 66 ปีนี้เนี่ย เป็นหน้าฝนปีที่ 5 ของผมที่ผมจะเจอหน้าฝน ผมไม่มีการวัดค่าน้ำครับ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ลูกสวนใช้น้ำประปาน้ำบาดาลอย่างที่ผมกล่าวไปในหลาย ๆ คลิป ซึ่งตรงเนี้ยที่ปลูกที่ผมจะเก็บเนี่ยมีการตักน้ำออกจากรังเนี่ย4 ครั้งด้วยกัน แต่ผมเติมไม่ได้เติมปุ๋ยซ้ำผมเติมปุ๋ยแค่รอบเดียวในการเก็บผัก ซึ่งช่วงฤดูนี้เนี่ยจะทำยากครับ เพราะว่าบางทีจะเจอปัญหารากเหลืองมั่ง รากดำมั่งผักเน่าตายมั่งช่วงนี้จะเจอปัญหาเยอะที่สุด เยอะกว่าหน้าร้อนด้วยซ้ำผมเลยพาเพื่อนๆมาดูครับว่า ปลูกไม่วัดค่าน้ำใส่ปุ๋ยครั้งเดียว แล้วตัว Green Oak อายุ 44 วันเนี่ย ตั้งแต่ผมเพาะเมล็ดนะเอาเมล็ดลงเนี่ยผมนับ 1 กี่ต้นถึงจะได้ 1 โล ดูฮะ ต้นยืดอย่างเงี้ยน้ำหนักไม่ค่อยดีแน่นอนมาดูนะครับ ตัวนี้ 3 ขีดนะ ผมจะต้องเก็บให้ได้1 โล 3 ขีด เอาแบบเรียวๆเลยเนี่ย ฮะเทียบกับตาชั่งหน่อย ดูฮะ ผักกับตาชั่งหน้าตาชั่งน่าจะ 10 นิ้วอะครับ อันนี้ก็น่าจะมี 12อะ 1 ต้น ง่าย 2 ขีดเอง อะ ต้นไหนก็หนักเหมือนกันนั่นแหละ นะ คือใบล่างเนี่ยต้องเด็ดทิ้งอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมก็เรียวๆเลย ชั่งให้ดู 2 ต้น 2 ต้นแล้ว นี่เบอเริ่ม 3 ต้น 3 ต้นครึ่งโลเองโอ้3 ต้นแล้วนะครับ ดูฮะเทียบกับตาชั่ง ใหญ่ครับแต่น้ำหนักไม่ค่อยมีหรอกครับพวกโอ๊กอ่ะ4 ต้น ยังขาดไปอีก2 ขีดครับ ถ้างั้นผมก็ต้องเลือกต้นใหญ่ๆเนาะจะได้ไม่ต้องเสียหน้าใช่ไหม <laughs> ต้นไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ต้นนี้ก็ได้5 ต้นยังไม่ได้เลย มาอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้เลย หนักแน่นอนเนี่ย หนักแน่นอนดูรากครับดูราก นี่ ต้นนี้จะมากู้หน้าผม เฮ้ย5 ต้นนะเด้ นี่6 ต้น ต้องใช้ถึง6 ต้นเลยนะครับเนี่ยถึงจะได้1 กิโลในช่วงนี้ โอ้ เปลืองเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้อายุ43 วันครับ นะเดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวผมจะพา ไปดูตัว อายุ -4นะ43 29 วัน 29 วันผม น่าจะเป็น ตัว ฟินเล เดี๋ยวนะ คือในหนึ่งรุ่นเนี่ยมันจะมีตัวที่โตช้าเลยก็คือเนี่ย Red Coral ตัวเนี้ยโตช้า พวกนี้28 วัน แต่28 วันเนี่ยโอ้29 วัน วันที่ทำคลิปนะ29 ถึงตรงนี้เพราะโซนนั้นผมเก็บ29 วันไปแล้วแล้วก็ตัวนี้จะลดไปอีก29 8 7 6 25 วัน มาเดี๋ยวเอาไปชั่งสักต้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นฟินเลครับ29 วัน เอ้ย39 39พูดผิด ไม่ใช่29นะครับ39ตรงนั้น43อันเนี้ย39 วัน โอ้ยนับเลขผิด39แล้วตัวที่ผมชี้นั้นเป็นตัว35 วันนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกเลย ผมว่าไม่ถึง2 ขีดหรอก เกือบครับ ก็2 ขีดแหละ เนี่ยฟิเลจะหนักกว่าโอ๊ก ถ้าเป็นโอ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยหนักดูนะผมเทียบต่อต้นเลยผมหยิบมามั่วนะ นี่ดูขนาด น้ำหนัก เดี๋ยวนะเอาตรงๆตาชั่ง นะนี่ 2 ขีดครึ่ง ต้นใหญ่ๆ แค่นี้ฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามผมได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ หรือเพื่อนๆคนใด อยากจะทำผักสลัด ไม่มีในส่วนของปุ๋ยของเมล็ดพันธุ์ยังไงก็ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปนะครับ ทักแอดไลน์มาคุยกันได้ มีแบ่งกันไปปลูกได้ครับ ในส่วนตรงนี้ทำผักไม่ยาก ถ้าเราเข้าใจ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ